ค่ะในนามของกรมการข้าวนะคะมีเรื่องดีๆที่จะประกาศเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรและก็ภาคที่เป็นนักวิชาการให้ทราบนะคะ เราปีนี้เราจะมีการจัดประกวดข้าวเพื่อส่งเสริมและรองรับการส่งออก เนื่องจากเรามองว่าข้าวเป็น สินค้าสำคัญในการส่งออกของประเทศไทยนะคะปีที่แล้วเราก็มีการจัดนะคะแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีปีนี้เราจะจัดงานให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ กำหนดจัดงานคร่าวๆเนี่ยเราจะจัดในวันที่ สิบห้า มีนาคมซึ่งจะวันตรงกับวันสถาปนากรมการข้าว ปีนี้ในการตัดสินประกวดข้าวที่ดีที่สุดของประเทศไทยเนี่ยเราจะจัดด้วยกันสามประเภทด้วยกันนะคะก็คือข้าวหอมมะลิข้าวหอมไทยแล้วก็ข้าวพื้นนุ่มซึ่งข้าวสามประเภทเนี่ยคือข้าวที่ตอบรับเรื่องการส่งออกมากที่สุดเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ สำหรับผู้ชนะการประกวดครั้งนี้นะคะก็จะได้รับโล่รางวัลและก็เงินสดจากท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ชนะเลิศการประกวดในครั้งนี้ในข้าวทั้งสามกลุ่มประเภทค่ะ ก็จะเรียนว่าเราเปิดกว้างค่ะทั้งจะเป็นนักวิชาการจากภาคมหาวิทยาลัยหรือภาคนักศึกษาหรือจะเป็นเกษตรกรเป็นภาคสมาคมชมรมเอกชนเราเปิดทั้งหมดเลยเพราะเราต้องการให้ทุกคนได้มีโอกาสในการประกวดข้าวเพื่อส่งข้าวเข้าแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญชวนเราจะปิดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้แล้วนะคะขออนุญาตเชิญชวนด้วยนะคะแล้วเราคงพบกันในงานประกวดข้าวครั้งนี้ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ